ปัญญา3ประการที่สร้างความสำเร็จและความร่ำรวยให้ชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยในเรื่องของปัญญา3ประการที่สร้างความสำเร็จและความร่ำรวยให้ชีวิต ซึ่งในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่าปัญญาก็หมายถึงความฉลาดความรอบรู้ความเข้าใจชัดในสิ่งต่างๆซึ่งเป็นความรู้ทั่วถึงในเหตุผลรู้อย่างชัดเจนในบาปบุญคุณโทษรู้วิชาและรู้จักกาลเทศะท่านว่าผู้มีปัญญานั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรวยหน้าตาดีฐานะดีหรือจบการศึกษาสูงแค่คนธรรมดาทั่วไปก็สามารถจะเป็นผู้มีปัญญาได้ซึ่งผู้มีปัญญานั้นท่านว่าจะต้องประกอบการพัฒนาปัญญา3ประการถึงจะไปสู่การเป็นผู้มีปัญญาสูงสุดได้ซึ่งมีดังต่อไปนี้ครับ 1. สุตตมยปัญญาคือเป็นปัญญาที่เกิดจากการได้ฟังได้อ่านได้เรียนรู้เรื่องราวจากคนอื่นซึ่งเป็นความรู้ที่นำมากำหนดแนวคิดของตัวเองและนำไปใช้ในการทำงานหรือนำไปใช้ในการดำรงชีวิตซึ่งเป็นการสร้างปัญญาชั้นแรกของมนุษย์เราท่านว่าสุตตมยปัญญานี้ไม่อาจทำให้เราหลุดพ้นไปได้เพราะเป็นปัญญาที่เกิดจากความเชื่อที่ได้ยินมาหรือสอนต่อกันมาจนกลายเป็นความเชื่อโดยไม่สนใจว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่จนกลายเป็นการหลงงมงายครับ 2. จินตมยปัญญาคือเป็นปัญญาที่เกิดจากการเอาสุตตมยปัญญาที่ได้เรียนรู้มาพิจารณาดูว่ามีเหตุผลควรเชื่อถือได้หรือไม่และสามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับตนเองหรือนำไปสู่ทางพ้นทุกข์ได้หรือไม่เป็นต้นครับ 3. ภาวนามยปัญญา คือเป็นปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติจนรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นปัญญาที่แท้จริง เป็นการต่อยอดจากสุตตมยปัญญาและจิตตมยปัญญา ซึ่งจะเป็นไปในรูปแบบของการรู้คิดและทำ ท่านว่าภาวนามยปัญญาในทางธรรมเพื่อการหลุดพ้นนั้น จะเกิดจากการปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน และการวิปัสสนา ส่วนภาวนามยปัญญาในทางโลก ก็คือการลงมือทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้เชี่ยวชาญจนแตกฉานในสิ่งสิ่งนั้นครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่าในการพัฒนาปัญญาของเราเอง เราต้องใช้ปัญญาทั้ง3ประการนี้ด้วยกัน เพราะถ้าเรามีแต่สุตตมยปัญญา ท้ายที่สุดแล้ว เราจะเป็นผู้หลงในความรู้เท่านั้น แต่ถ้ามีแต่จิตตมยปัญญา กับสุตตมยปัญญา ท้ายที่สุดแล้ว เราจะเป็นผู้ยึดติดในอัตตา ว่าตัวนี้เป็นผู้มีปัญญามาพอแล้ว ดังนั้นในการพัฒนาปัญญา เราต้องพัฒนาจิต พัฒนาปัญญา สุดยอดที่มนุษย์ทุกชนชั้น ทุกชาติ ทุกศาสนา สามารถเข้าถึงได้ ซึ่งจะทำให้เกิดความฉลาดทางอารมณ์ และความฉลาดจากการรู้แจ้งเห็นจริงของธรรมชาติ จากภายในดวงจิตของเราเองครับ ขออนุโมทนาบุญ และกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรม และข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ